ครับวันนี้ผม ในฐานะทนายความของน้องกระติกนะครับก็ได้ พามารับทราบข้อกล่าวหานะครับ ในกรณีที่ ได้ให้การเท็จในครั้งแรกนะครับ ซึ่งวันนี้ก็น้องกระติกก็ได้ มารับสารภาพ ข้อกล่าวหานะครับ ซึ่งในรายละเอียดก็ ขออนุญาตเชิญท่านสิระในฐานะที่น้องกระติกเป็นผู้ผู้ใหญ่ที่ไว้ใจที่สุดทางคุณพ่อก็ได้พามาพบแล้วก็พามามอบตัววันนี้มารับทราบข้อกล่าวหานะครับ
ครับก็ วันนี้ผมมาพร้อมน้องกระติกและคุณพ่อน้องกระติกแล้วก็ทนายวิวัฒน์นะครับก็ พาน้องกระติกมาสภ.เมืองนนทบุรีนะครับมา รับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็ให้การนะครับ แล้วก็ ซึ่ง นักข่าวสงสัยใช่ไหมว่าผมมาด้วยเหตุอะไรก็คือ น้องกระติกดูจากผลงานนะครับพ่อ น้องกระติกเนี่ยคือ จากคดีของลุงลุงนิดนะครับซึ่งขอความเป็นธรรมก็ได้ความเป็นธรรมในคดีนี้ไปแล้วนะครับเกิดความเชื่อมั่น ในตัวการตัวผมและในการทำงานของทีมที่ที่ปรึกษากฎหมาย นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนวันนี้น้องกระติกก็ได้ พบพนักงานสอบสวนนะครับ ก็ให้ปากคำรับสารภาพ อย่างหมดเปลือกเลยนะครับ หมดเปลือกทุกซอกทุกมุมนะครับ ก็และเป็นประโยชน์กับ รูปคดีประโยชน์กับการทำงานแล้วก็ ประโยชน์กับสังคมนะครับซึ่ง คนที่มาแสงแสวงหาผลประโยชน์ นะครับในด้านนี้ก็ได้ได้ ยุติสักทีนะครับส่วนผู้ต้องหารายอื่นนะครับ ก็ขอฝาก ไปด้วยว่า อะไรที่ยังไม่ได้พูดความจริงนะครับ ก็ให้พูดความจริง นะครับ เพราะความจริงก็ หนีไม่พ้นนะครับ เรื่องจริงคือเรื่องจริงนะครับที่ให้การ อะไรที่ไม่ได้ให้การเรื่องความจริงเนี่ยน้องกระติกพูดไปหมดแล้ว นะครับหมดเปลือกทุกซอกทุกมุม นะครับหาก ไปเชื่อทนายหรือเชื่อทนายที่แนะนำในสิ่งที่ผิด นะครับคนที่จะได้ผลประโยชน์คือทนาย ได้รับผลประโยชน์เรื่องของการว่าจ้างนะครับแต่หากว่า ตำรวจมีหลักฐานนะครับ พยานสิ่งแวดล้อมพยาน ประจักษ์พยานต่างๆเนี่ย สุดท้าย ผู้ต้องหาจะรับผิดเอง ตกอยู่ที่ผู้ต้องหาต้องไปรับกรรม อาจจะต้องติดคุกติดตารางนะครับก็ขอให้เตือนว่า วันนี้กระติกได้พูดหมดแล้วนะครับแล้วก็ส่วนถ้าคิดอะไรไม่ออก ก็ขอแนะนำว่ามาปรึกษาผมก็ได้นะครับอีกสี่คน นะครับที่บนเรือนะครับถ้าเชื่อทนายอย่างเดียวก็ สุดท้ายเนี่ยทนายก็ได้ค่าจ้างไป
พูดใส่ไมค์หน่อยฮะ
ก็ก็คือคืออย่างนี้คือน้องกระติกที่คุยกันก่อนหน้านี้ว่า น้องเขาจะไม่ให้ให้การให้ให้ให้สัมภาษณ์แต่จริงๆแล้วก็คือ ก็คือมารับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาและให้การ ครับก็คือมารับสารภาพนะครับคดีที่เอ่อที่บนเรือนะครับแล้วก็เรื่องของ เอ่อ ให้การ เป็นที่ เป็นประโยชน์กับรูปคดีนะครับแล้วก็จะได้สรุปสำนวนได้แล้วก็ นะครับก็ทุกซอกทุกมุม หมดเปลือก นะครับเตือนอีกสี่ท่านนะครับ ถ้ายังคิดว่า เห็นแก่ น้องแตงโม ผู้ผู้เสียชีวิตเห็นแก่กับตัวเอง กับครอบครัวนะครับอะไรที่ไม่ไม่ได้พูดความจริงขอให้ ยังไม่สายขอให้มาพบพนักงานสอบสวน มาให้ปากคำใหม่ก็ได้ครับ
ถามคุณกติกครับ วันนี้บอกว่ารับสารภาพแสดงว่าที่ผ่านมาคือคำโกหกหมดเลยใช่ไหมครับ
อ๋อ คือคือครั้งครั้งที่ที่ให้การครั้งแรกนะครับ
ครับ
ก็มีทีม อ้างว่าเป็นทนาย นะครับ ให้การบอกให้ทุกคนให้การให้ตรงไปที่ทางเดียวกัน นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ก็ให้การตามที่คิดว่า ผู้รู้กฎหมายจะจะพูดในสิ่งที่ ที่ถูกต้องแนะนำไปที่ถูก นะครับก็มาได้มาคุยกันแล้วได้ว่า สุดท้ายเนี่ย พาหลงทางพาไปทางที่แย่ที่สุดนะ ก็เรื่องนี้ได้ได้ได้มาปรึกษาเราแล้วว่าขอให้มามาถูกถูกทางถูกนะ
ขออนุญาตถามค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เองคุณกติกก็เข้าไปให้ปากคำในหลายครั้งทำไมไม่ให้ในรายละเอียดตั้งแต่ช่วงหลังๆที่เข้าให้ปากคำ
ให้
ให้
ให้ค่ะ
เป็นคำให้การที่เป็นข้อเท็จจริง
ให้ให้
ให้ตลอดให้เพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยเรื่อยๆแค่นั้นเองแต่ว่าจะมีบางสำนักข่าวบอกว่าให้การกลับไปกลับมาอะไรอย่างงี้ไม่จริงนะคะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กลับไปกลับมาก็คือให้บางอย่างอะไรที่จำไม่ได้นึกได้ก็ให้การเพิ่มเติมแค่นั้นเองต้องต้องต้องเข้าใจด้วยว่าเหตุการณ์เนี่ยบางทีมันเกิดขึ้น มันก็จะมี flashback อะไรจำได้ก็ให้การเพิ่มเติมค่ะ
ก็คือน้องกระติกเนี่ยให้ให้ความร่วมมือกับพนักงานสอบสวนมาโดยตลอด นะครับโดยตลอดอันไหนที่ลืมตกหล่น ก็กลับมาให้การใหม่ นะครับแล้วมาทบทวน นะครับให้ให้ความร่วมมือมาโดยตลอดนะครับ ครับ คือนึกอะไรได้เนี่ยก็กลับมาให้การให้ให้การใหม่ แล้วก็เป็นประโยชน์กับ รูปคดีและเป็นประโยชน์กับน้องแตงโมมาโดยตลอด คือ เจอทนายฝั่งนู้นครั้งเดียวครั้งแรกแนะนำ การให้การครั้งแรกครั้งเดียว เท่านั้นเองนะและหลังจากนั้นก็ไม่ได้พบทนาย ชุดนั้นอีกนะก็เลย ก็มาให้ความร่วมมือกับพนักงานสอบสวนซึ่งพนักงานสอบสวนก็ พอใจแล้วก็ คิดว่าก็จะเป็นเหตุบรรเทาโทษ นะครับว่าช่วยเหลือในการ เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีนะครับก็ถือว่า มาถูกทางแล้วนะครับ
อันนี้อันนี้ขอตอบเลย ไปปกติค่ะไปส่งลูกที่โรงเรียนปกติยังใช้ชีวิตได้ปกติ เพราะฉะนั้น ข่าวอะไรใดๆที่ออกมาว่าเอ้ยเราไม่กล้าออกจากบ้านนะชีวิตเราอย่างนั้นอย่างนี้นะอันนี้ไม่ไม่จริงนะคะ ไม่จริงยังใช้ชีวิตได้ปกติดีค่ะ ในเรื่องงานเนี่ยเราอยากจะสะสางเรื่องคดีก่อนเออแล้วค่อยกลับไปเพราะว่ามันจะไม่มีเวลาว่างไปทำงานนะคะมันยังต้องให้ปากคำเพิ่มเติมยังต้องแบบโดนเรียกสอบสวนอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ ยังมีสถานะเป็นพนักงานอยู่ ใช่ค่ะ ไม่เคยต้องทานยาแต่ว่ายอมยอมรับว่ามันมันต้องมีเครียดบ้างเพราะว่า มันเป็นเราไม่เคยเจอสถานการณ์นี้เออบวกกับเราเสียเพื่อนไป เราก็เสียใจเนาะซึ่งณวันนี้คดีมันก็ยังไม่ได้คลี่คลายเรายังต้องมาเนี่ยพบ สื่อมวลชนหรือว่าโดนกระแสสังคมยังโจมตีเราอยู่เลย
พี่กติกครับผมที่ตำรวจเขาตั้งข้อหาให้การเท็จเนี่ยสรุปแล้วเราให้การเท็จเรื่องอะไรครับ
คือเรื่องนี้ มันอยู่ในสำนวนเนาะเดี๋ยวมันมันมีเรื่องอื่นๆที่พัวพันกับบุคคล อื่นด้วยในเรือนะครับที่มันจะต้องมี พัวพันกับคนส่วนที่เหลือที่บนเรืออีก นะครับก็ขอขอให้เอ่อให้พนักงานสอบสวนจะแถลงข่าวเองนะครับเรื่องนี้พนักงานสอบสวนเขาก็จะลงมาเองนะครับ
ที่คุณสิระบอกว่าพูดสารภาพหมดเปลือกเลยเนี่ย อะไรที่พอจะบอกได้บ้างครับกับสังคมตอนนี้ครับ
เราได้ตกลงกับพนักงานสอบสวนว่าขอให้ พูดได้แค่นี้นะครับแล้วก็ท่านพูดจากการที่ผมเข้าไปคุยพนักงานสอบสวนเนี่ย เขาก็ชมเชยกระติกนะมาแต่ละหนให้ความให้ความร่วมมือ ให้ คำให้การเป็นประโยชน์ ทุกครั้งจนถึงมีวันนี้ขึ้นมานะแล้วก็ น้องกติกก็ได้เชื่อมั่นในตัวผมแล้วก็ทีมที่ปรึกษากฎหมายของผมเนี่ย มาพามานะครับก็มีเท่านี้เอง นะครับ
และการที่เราออกมาให้ปากคำกับทางเจ้าหน้าที่แล้วก็รับสารภาพแล้วเนี่ยค่ะ เรากลัวไหมคะว่าจะโดนข่มขู่จากบุคคลอื่นที่มีอำนาจหรือว่าคนที่เป็นผู้บงการอยู่เบื้องหลังอะค่ะ
ไม่ได้กลัวค่ะ ไม่ได้กลัวเพราะว่าไม่ได้เคยมีใครมาข่มขู่เราตั้งแต่แรกอยู่แล้วต้องบอกก่อนตรงนี้เพราะว่าก็เพื่อนกันอะทั้งหมดอะเออตรงนี้ก็คือตัดออกไปได้เลยไม่ไม่เคยกลัวตั้งแต่แรก ค่ะ
มีมีการเอ่อแจ้งดำเนินคดีกับคุณแอนนาหรือเปล่าครับเพราะว่าเมื่อเมื่อชั่วโมงที่แล้วคุณแอนนามีการโพสต์ ข้อความว่าเหมือนกับเออเธอพาเพื่อนฉันไปแต่ทำไมเธอมาแจ้งความดำเนินคดีกับฉันอะไรประมาณเนี้ยครับ
อ๋ออันนี้ยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เห็นนะคะแล้วก็ไม่ไม่ทราบว่าเขาโพสต์อะไรอะไรยังไงไม่ได้มีการคุยไม่ได้ไม่ได้แจ้งยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำอะไรอะค่ะ
หลังที่เหตุการณ์ผ่านมาอ๋อ
ไม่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 ขอกล่าวถึงดีกว่าเนาะเราไม่จะไม่พาดพิงถึงถึงถึงคนอื่นอันนี้ขอโฟกัสที่เรื่องของตัวเองแล้วก็คดีเพราะอันนั้นคือเขาคือคนอื่นเลยอะซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้เลย อ๋ออันนั้นก็ต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของเขาอะค่ะเออ ก็ก็เชิญค่ะพูดก็
อยากให้คุณกติกยืนยันเรื่องของคำให้การนิดนึงอะค่ะว่าที่ยอมรับให้การเท็จเป็นแค่ครั้งแรกที่เข้ามาให้การแต่หลังจากนั้นเนี่ยพูดความจริงทั้งหมดไหมคะ
ก็ ที่ที่คุยกับพนักงานสอบสวน ก็เริ่มจากครั้งแรก ครั้งต่อมานี่เป็นประโยชน์ปุ๊บก็เลย เลยเชิญมาหลายหนแล้วก็ได้ได้ได้ถึงมีวันนี้ไง นะ นะ เป็นเป็นเป็นไปได้เป็นไปได้ทั้งทุกทุก ทุกทุกคนนะครับ ก็ก็ต้องรับกรรมไปน้องกติกก็บอกก็ยอมรับ รับสิ่งที่จะที่ที่พูดไปและเชื่อเชื่อทีมทนายเชื่อทีมนักกฎหมายชื่อชื่อเอ็ม นะเชื่อก็เลยก็ต้องรับกรรมไป นะต่อต่อไปนี้ก็ก็จะจะแล้วแต่ที่จะสำนวนจะไปทางไหนก็ยอมรับทุกอย่าง นะที่จะอะไรจะเกิด ก็น่าจะใช่เพราะว่าอยู่ก็เห็นอยู่นะว่าสิ่งที่ ครั้งแรกให้การตรงกันหมดเลยห้าคนใช่ไหมนะแล้วก็ก็หลังจากนั้นเขาก็ติดก็ พนักงานสอบสวนเรียกมาเขานึกอะไรได้ก็ก็ได้ได้ ให้ ให้การที่เป็นประโยชน์จริงๆนะ แล้วก็เรื่องนี้ก็ คนที่รักน้องแตงโมเนี่ยก็ต้องเอ่อก็วันนี้ก็มาถึงจุดนี้แล้วเดี๋ยวจะสำนวนก็จะปิดคดีแล้วนะ
ขอสอบถามคุณกติกค่ะ ที่ตอนแรกที่ว่าอะไรเป็นทนายที่ว่าอ้างชื่อว่าเอ็มเนี่ย เขามาบงการอะไรบ้างคะในตอนให้ปากคำครั้งแรก
เอาเอาที่พูดได้
เอาที่พูดเอาพอที่จะพูดได้อะค่ะ คุณกติก
ไม่เอาเอาเอาอย่างนี้ดีกว่า คือเอาในส่วนของติ๊กเนาะไม่อยากแบบพาดพิงถึงใครอะไรเงี้ยนะให้ให้เป็นแบบเจ้าหน้าที่ของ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 เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ได้ค่ะ
เอ่ออะไรที่เราไม่รู้ เออแล้วเราไปพูดเนี่ยก็ก็ถือว่าผิดได้นะนึกออกใช่ไหมคือเราไม่รู้ไม่เห็นอ่ะจริงๆอ่ะตามหลักความจริงคือจริงก็ว่าจริงไม่ก็ว่าไม่ถูกไหมแต่เราไปพูด ในสิ่งที่เราไม่รู้เอออันนี้มันก็มาทำร้ายเราได้เหมือนกัน เออในข้อนี้
งั้นงั้นที่คุณกติกให้การสำคัญก่อนหน้านี้บอกว่าคุณแตงโมไปถ่ายเบาที่ท้ายเรือเนี่ยวันนี้เรายังยืนยันคำเดิมไหมครับ
ยืนยันไม่ได้เพราะว่าไม่ได้เห็น
อันเนี้ย part เนี้ยต้องตัดออกไปเลยเพราะว่า ไม่ไม่เห็นไม่เคยพูดตั้งแต่แรกด้วยเพราะว่าไม่เห็นมีคนบอกมาก็คือตัวตัวแซนเนาะที่อยู่ตรงนั้นแซนบอกอันนี้เป็น part ของแซนเพราะฉะนั้นติดไปไม่ไม่ก้าวล่วงเราเราไม่เห็นก็ต้องบอกว่าไม่เห็น เราไม่เคยให้การว่าเห็นด้วยค่ะ
แล้ว ก่อนที่คุณแตงโมจะตกเรือตอนนั้นที่ที่คุณกติกเห็นนะครับคุณแตงโมทำอะไรอยู่
คือคือเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่อยู่ในสำนวนนะแต่ขอขอเตือนคนที่พูดถึง บุคคลอื่นและเขารับความเสียหายเนี่ยก็พึงระวังเรื่องของ ฟ้องร้องนะก็ก็ให้ให้ให้ระงับ นิดหนึ่งนะครับถ้าคนบุคคลอื่นเนี่ยเสียหายนะครับก็ เราก็มีทีม นักกฎหมายอยู่แล้วนะครับ
บทบาทของคุณสิระในที่มาคดีนี้คือเป็นที่ปรึกษาหรือเป็นทนายครับ
เป็นที่ปรึกษาค่ะส่วนส่วนลุงลุงกบเนี่ยเขาจะเป็นทนายอ่าซึ่งอยู่กับพี่สิระอยู่แล้ว
ที่ถามที่ถามเพราะว่าเหมือนเป็นที่ปรึกษาพูดอย่างเดียวเลยไม่ได้ทนายไม่ได้ออกมาชี้แจงหรือพูดอะไรเลยครับก็เลยแค่สงสัยว่า
ก็ก็เราเราตกลงกันอย่างนี้ก่อนที่จะมาแถลงนะเพราะว่าผมก็เป็น เจ้าของสำนักงานกฎหมายที่ทนายกบอยู่ด้วยนะเราก็ได้ตกลงกัน มาก่อนหน้านี้นะครับนะโอเคเนาะ น่าจะเพียงพอนะครับก็ฝากถึงอีกสี่คน นะ กติกพูดหมดเปลือกแล้ว นะถ้านึกอะไรได้ที่นี้ไม่ไปพูดเรื่องความจริงกลับมาหาพนักงานสอบสวน นะ โอเคครับ
ไม่ได้ไปยุ่งอะไร
โอเคนะโอเคนะ โอ้
โซเชียลถามว่า
พี่กติกคะมีอะไรจะกล่าวถึงพี่แตงโมไหมคะ
ขอให้กระติกพูดได้ไหมครับ
ไปละโอเคนะ
พี่พี่สิระขอทิศทางการต่อสู้คดีหลังจากนี้หน่อยค่ะ จะต่อสู้ยังไง
ก็รับสารภาพแล้วแต่ ความเมตตาของศาลเดี๋ยวก็มีพนักงานสอบสวนส่งอัยการอัยการก็ฟ้อง นะครับก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นจากที่เรารับสารภาพ ก็ยอมรับทุกอย่างถูกไหม
ใช่ค่ะมันมันก็ตามนั้นนะคะก็อย่างที่บอกว่าจริงก็ว่าจริงไม่ก็ว่าไม่อะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็ก็วันนี้ยังยืนในหลักนี้ ยังยืนในหลักนี้อยู่
ถ้าหลังจากนี้มีการเรียกคุณทางด้านของคุณกระติกเข้ามาเหมือนให้ปากคำเพิ่มเติมอย่างครับเอ่อทางด้านของพี่สิระจะมาด้วยทุกครั้งไหมครับ
ก็เราเราเป็นทีมที่ที่ปรึกษากฎหมายแล้วก็ส่วน ส่วนที่ ต้องชื่นชมนะวันนี้ น้องกติกมาพูดเรื่อง ทุกอย่างให้มาสอบสวน นะทุกอย่างแล้วก็สอดคล้องกับ นิติวิทยาศาสตร์ด้วย นะ ขอสอดคล้องแล้วก็ไม่มีอะไรที่มันแย้งกับหลักวิทยาศาสตร์และนิติวิทยาศาสตร์ด้วยครับนะเดี๋ยว จะพูดมากไปแล้วเดี๋ยวสี่คนรีบรีบมา รีบมาพูดความจริงแล้วกันนะโอเคครับ
ตอนหลังจากนี้คือนัดส่งฟ้องศาลหรือว่านัดรายงานตัวเมื่อไหร่
ยังยังยังไม่ทราบยังไม่ทราบเดี๋ยวจะแจ้งให้นะ
กระติกหลังจากที่เกิดเรื่องอ่ะโซเชียลถามว่าหลังจากที่เกิดเรื่องเนี่ยกระติกนอนหลับบ้างไหม
โอเค
ไม่
ยังรักคุณแตงโมอยู่หรือเปล่านี่โซเชียลถามนะฮะ
โซเชียลถามเหรอคือ ไม่ติดไม่ได้กลับบ้านนอนนะคือตอนเนี้ย เอาอย่างนี้ไม่พูดดีกว่าไม่ไม่ตอบอะมันเป็นเรื่องของเราอย่างติกรักโมไหมอย่างเงี้ยรู้กันอยู่แล้วคนรอบข้างใกล้ชิดก็รู้แต่ถ้าคนนอกที่เขาไม่ได้เข้ามาอยู่เขาสัมผัสไม่ได้อย่างเงี้ยอันนี้เข้าใจนะเพราะว่าเขาไม่ใช่คนในเขาไม่ใช่เราสองคนนึกออกไหมแต่ถ้าคนในบ้านอะที่อยู่กันในบ้านเลยอะคุณพ่อหรืออะไรอย่างเงี้ยเขารู้เขารู้อยู่แล้วไม่งั้นอยู่ไม่ได้นานถึงจะยี่สิบปีนะ
โอเคเนาะครับนะ ก็สี่คน ถ้าคิดว่าทีมทนายปรึกษาผิดทางมาปรึกษาสิระได้นะโอเคครับ
รับจบใช่ไหมครับ
ไป ยัง ลุงนิดยังไม่ว่างหรือลุงนิดยังติดใจหรือเปล่า
เอาก็มีการ
ไม่มีมีมีคนเขาติง
สัมภาษณ์นะคะของนายสิระเจนจาคะนะคะแล้วก็กระติกค่ะแต่นายสิระนะคะที่มาวันนี้นะก็เป็นทีมทนายนะคะ
จบแล้วนะผู้ชมเมื่อสักครู่นี้คุณสิระเจนจาคะพร้อมด้วย ในฐานะที่เป็นที่ปรึกษานะครับทางกฎหมายพร้อมด้วยทนายความของคุณกติกตัวคุณกติกเองแล้วก็คุณพ่อของคุณกติกก็ได้มานั่งสัมภาษณ์นั่งแถลงเปิดใจนะครับภายหลังจากที่ ทางคุณกติกเองได้มีการรับสารให้การสารภาพทั้งสิ้นหมดเปลือกนะครับกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียบร้อยซึ่งคุณสิระเจนจาคะเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็น ที่มาในวันนี้เพราะว่าเป็นหนึ่งในคนที่เรียกว่า พ่อของคุณกติกเนี่ยไว้วางใจที่สุด นะครับในวันนี้ก็เลยเดินทางมายืนยันนะครับ ว่าคุณกติกนั้นให้การอย่างหมดเปลือกแล้วจริงๆนะครับผมซึ่งคุณสิระก็ยืนยันนะครับว่าคำให้การของคุณกติกนั้นเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีนะครับแล้วก็มีการเรียกร้องให้คนบนเรือทั้งสี่อีกสี่คนนั้นออกมาแถลงข่าวเปิดใจแล้วก็พูดความจริงนะครับผม
ลุงนิดไม่ว่างหรือไม่เห็นอะไรยังยังไม่ทราบ ลุงนิด มาการจะบอกไปไหนเราจอดข้างหน้านี่ ก็ ก็อย่าใช้กฎหมายคือฝากทนายด้วยนะ
กติกได้คุยกับคุณโบบ้างไหมครับโบทีเคครับ
ฝากถึงทนายที่แนะนำในสิ่งที่ผิดเนี่ย อย่าใช้กฎหมายในทางที่ผิด นะ ควรจะ เอาวิชาที่กฎหมายเนี่ยใช้ทางที่ถูกทาง นะที่ร่ำเรียนมาครับ โอเคครับขอขอเชิญครับ
ก่อนหน้านี้ได้มีการคุยกับคุณโบทีเคหรือยังครับ
ระวังนะระวังระวัง เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง พี่พี่พี่เสียหยุดหยุดเดินก่อนพี่ ข้างหลังไปไปก่อนดิ ไม่เขาออกไปไม่ได้ ครับ วันวันนี้ตามตามระเบียบคือถ้ามาตามหมายเรียกมาพบพนักงานสอบสวนไม่ต้องนะ
แล้วแล้วมีนัดมารายงานตัวไหมคะ
อ่า
วันมีนัดรายงานตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวครับพนักงานสอบสวนแจ้ง
อย่างเบื้องต้นยังไม่ได้นัดถูกต้องไหมพี่
ยังยังยัง โอเค คือการที่มาสอบสวนสอบสวนนะโดยไม่ต้องเรียกหลักทรัพย์เนี่ยเป็นระเบียบนะ
ท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คุณกติกมีโอกาสได้พูดคุยกับคุณปออะไรบ้างไหมครับ
กลับไปตรวจ เอ ที เค
คุณปอคุณปอคุณปอได้คุยกันไหม
โอเคเนาะ ฝากถึงทนายนะอะไรแนะนำให้ถูกทางนะ
นะครับโอเคครับท่านผู้ชมขอมาสรุปกันต่อนะครับเมื่อสักครู่นี้ คุณกติกก็ได้ขึ้นรถไปแล้วนะครับก็คือเรียกได้ว่าคุณสิระก็มาเป็น เอ่อ เป็นที่ปรึกษา นะครับทางกฎหมายให้กับคุณกติกนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้คุณสิระก็เล่าว่าที่ก่อนหน้านี้ทั้งห้าคนบนเรือได้มีการให้การตรงกันหมดนะครับก็ยอมรับว่า เป็นคำแนะนำนะครับจากทนายที่เรียกตัวเองว่าทนายเอ็มนะครับผมซึ่ง คิดว่าน่าจะเป็นกุนซือที่ทางตำรวจเนี่ยจะมีการออกหมายจับต่อไปนะครับ โดย กติกได้มาคุณพ่อคุณกติกก็ได้มีการมอบหมายนะครับให้คุณสิระในฐานะที่เป็นคนที่ไว้ใจที่สุดเนี่ยมาเป็นที่ปรึกษาในครั้งนี้ก็คุณสิระก็แนะนำนะครับให้คุณกติกได้มีการสารภาพแล้วก็พูดความจริงทั้งหมด นะครับก็วันนี้คุณกติกก็ได้มีการสารภาพนะครับข้อเท็จจริงทั้งหมดที่เกิดขึ้นบนเรือเท่าที่ตัวเองเห็นโดยคุณกติกบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อไม่ใช่ว่าตัวเองไม่ได้พูดความจริงหรือว่า เอ่อโกหกหรือว่าอะไรนะครับแต่ว่าพอนึกออก เอ่อก็พูดออกพูดออกมาแล้วก็บางอย่างเนี่ยตนให้ ข้อเท็จจริงที่เรียกว่าไม่ได้เห็นแต่ก็พูดออกไปนะครับผม ซึ่งสิ่งเหล่านั้นก็เป็นการนำไปสู่การตั้งข้อหาการให้การเท็จ นะครับผม ของคุณกระติก นะครับผมในฐานะที่เป็นหนึ่งในห้าคนบนเรือนะท่านผู้ชม เรียกได้ว่าหลังจากนี้คุณคุณสิระก็ได้ท้าทายนะครับอีกสี่คนบนเรือว่าให้หยุดที่จะเชื่อฟังคำแนะนำของ เอ่อ ทนายเอ็ม นะครับผมให้มาพูดความจริงแล้วก็สารภาพกับทางที่ตำรวจแล้วก็หากไม่รู้จะปรึกษาใครให้มาปรึกษาตนได้ นะครับผม อย่างไรก็ตามท่านผู้ชมก็ต้องเฝ้าติดตามกันต่อไปนะครับเรียกได้ว่าทางทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็บอกว่าจะพยายามปิดคดีให้ได้ภายในสงกรานต์นี้นะครับท่านผู้ชม ซึ่งหลังจากนี้ ก็จะมีการนำเรื่องนะครับส่งฟ้องศาลต่อไปนะครับ รูปคดีจะออกเป็นอย่างไรท่านผู้ชมก็จะต้องเฝ้าติดตามกันต่อไปนะครับ ผ่านการแถลงข่าวความคืบหน้านะครับซึ่งคุณสิระก็เปิดเผยนะครับว่า ก็ใกล้จะมีการปิดสำนวนแล้วส่วนเนื้อหาในการสารภาพทั้งหมดนั้นก็ยังคงเป็นสิ่งที่ไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับเนื่องจากว่ามันเป็น เอ่อเนื้อความสำนวนนะครับท่านผู้ชม มันจะมีผลต่อรูปคดีนะครับท่านผู้ชม โดยคุณกติกก็ออกมายืนยันอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือ เอ่อ ตนเนี่ยไม่ใช่ว่าใช้ชีวิตปกติไม่ได้หรือว่าอยู่ในอาการเครียดจนทำงานไม่ได้นะครับแต่ว่า ตนเนี่ยช่วงนี้ก็ขอพักขอพักงานไปก่อน ขอพักงานไปก่อนนะครับเพราะว่าอยากจะดำเนินเรื่องดำเนินการในเรื่องของคดีเนี่ยให้เสร็จสิ้นเสียก่อนนะครับถึงจะ มีการค่อยเอ่อทำงานต่อไปส่วนตัวคุณกติกก็ยังยืนยันว่าใช้ชีวิตปกติยังคงไปไหนต่อไหนได้แล้วก็ไปรับส่งลูกได้ตามปกตินะครับผมแต่ว่าก็อยู่ในอาการที่เสียใจนะครับเพราะว่าเอ่อเพิ่งสูญเสียเพื่อนไปนะครับ นี่ก็เป็นความคืบหน้าแล้วก็ภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการส่งสัญญาณที่ดีระดับหนึ่งนะท่านผู้ชมหลังจากที่มี หนึ่งในผู้ต้องหามีการรับสารภาพเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องเฝ้าติดตามกันต่อไปนะครับว่า ผลการดำเนินคดีของคุณแตงโมเนี่ยจะเป็นอย่างไรแล้วก็จะมีการใครถูก จะมีการที่ใครถูกแจ้งข้อหาเพิ่มเติมหรือไม่ นะครับยังไงจะต้องเฝ้าติดตามกันต่อไปนะครับหากท่านผู้ชมที่รับชมอยู่นะครับ เอ่อเข้ามาติดตามการรายงานข่าวของ PostToday นะครับรู้สึกชื่นชอบท่านผู้ชมสามารถกดติดตามแล้วก็กดไลค์เพจของ PostToday ได้นะครับเพื่อท่านผู้ชมจะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวทุก ข่าวสารสำคัญที่เกิดขึ้นในตลอดรอบวันนะครับท่านผู้ชม หลังจากนี้นะครับทางทีมข่าวของเราก็จะทำงานอย่างเต็มที่เพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับข่าวสารที่ทันท่วงทีนะครับยังไงตอนนี้นะครับผมบอสนะครับ ผู้สื่อข่าว PostToday นะครับก็ต้องขออนุญาตตัดสัญญาณถ่ายทอดสดลงไปก่อนนะครับท่านผู้ชมหากมีความคืบหน้าใดๆที่เกิดขึ้นนะครับทางเราจะ นำเสนอข้อเท็จจริงต่างๆให้ท่านผู้ชมได้รับทราบอย่างแน่นอนนะครับยังไงตอนนี้ขออนุญาตตัดสัญญาณถ่ายทอดสดลงไปก่อนครับสวัสดีครับ